สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับครูตาลนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนพวกเรานะคะ ในเรื่องโจทย์ปัญหาร้อยละนะคะ เป็นครั้งที่5นะคะ ซึ่งโจทย์ปัญหาร้อยละในวันนี้นะคะ ก็จะมีความแตกต่างไปจากครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือว่าครั้งที่แล้วนะคะ ในโจทย์ของเรานะคะ เขาจะให้มาเป็นจำนวนของสิ่งของใดๆนะคะ แล้วก็ให้มาเป็นร้อยละเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ แล้วก็ให้เราหาออกมาว่า เท่านั้นร้อยละหรือว่าเท่านั้นเปอร์เซ็นต์เนี่ยหาออกมาแล้วจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะ โจทย์ของเรานะคะ เขาจะไม่ได้ให้มาเป็นในรูปของร้อยละในรูปของเปอร์เซ็นต์ แต่เขาจะให้จำนวน2จำนวนมาแล้วให้เรา ตอบออกมาให้อยู่ในรูปของร้อยละ หรือว่าเปอร์เซ็นต์ให้ได้นั่นเองนะคะ ซึ่ง แน่นอนค่ะโจทย์ปัญหาในวันนี้นะคะ เรานะคะจะต้องตอบอยู่ในรูปของร้อยละจุดๆๆนะคะ เช่นร้อยละ5หรือ 5% อย่างนี้นะคะ เลือกตอบอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วแต่ว่าโจทย์ถามหาเป็นร้อยละหรือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างของครูนะคะ วันนี้ครูยกตัวอย่างเป็นเรื่องของ จำนวนรถยนต์นะคะ ซึ่งโจทย์มีอยู่ว่าร้านโชคดีมีรถยนต์ 120 คัน เป็นรถยนต์สีแดง 6 คันนะคะ เขาบอกมาว่าร้านโชคดีมีรถยนต์ทั้งหมดเนี่ย 120 คัน แล้วก็เป็นรถยนต์สีแดงเนี่ย 6 คัน แล้วทีนี้โจทย์นะคะ โจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่าเป็นรถยนต์ สีแดงร้อยละเท่าใดของรถยนต์ทั้งหมด นะคะ ถามว่าเป็นรถยนต์สีแดงร้อยละเท่าใดของรถยนต์ทั้งหมด ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยในโจทย์นะคะ ในโจทย์เขาบอกมาแล้วนะคะว่า เป็นรถยนต์สีแดงอะเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เป็นรถยนต์สีแดงคือเท่าไหร่ ก็คือ 6 คันนั่นเอง แต่เขาถามเราเนี่ย เขาถามว่าเป็นรถยนต์สีแดง อีก ร้อยละเท่าใดใช่ไหมคะ ยังถามถึงรถยนต์สีแดงอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าในคำถามของเขาเนี่ย เขาเพิ่มเติมเข้าไปคือคำว่าร้อยละ แสดงว่าเราจะต้องหาคำตอบออกมาให้อยู่ในรูปของร้อยละนั่นเองนะคะ โดยเทียบ รถยนต์สีแดงเนี่ยกับจำนวนของรถยนต์ทั้งหมดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูวิธีการทำเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ครูนะคะก็จะให้เด็กๆนะคะ แสดงวิธีทำโดยใช้ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ เรามาดูตัวอย่างการแสดงวิธีทำกันเลยนะคะ ก็ จากโจทย์นะคะ เราจะต้องทำการเปรียบเทียบก็คือ ต้องทำการเปรียบเทียบ รถสีแดงใช่ไหมคะ กับรถยนต์ทั้งหมดนะคะ กับรถยนต์ทั้งหมดนะคะ รถสีแดงกับรถยนต์ทั้งหมดเนาะ กู เปลี่ยนสีก่อนนะคะ รถยนต์สีแดงกับรถยนต์ทั้งหมด ซึ่งเอาจริงๆคือเขาถามหาจำนวนของรถยนต์สีแดงใช่ไหมคะ เขาถามหาจำนวนของรถยนต์สีแดง แปลว่าเราจะต้องเอาจำนวนของรถยนต์สีแดงไว้ข้างหลังนะคะ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ในวันนี้นะคะ จะไม่เหมือนครั้งที่ผ่านมา เพราะว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เราเทียบเพื่อหาว่า จำนวนเปอร์เซ็นต์หรือว่าจำนวนร้อยละที่เขาให้มานั้นน่ะ มันคือ เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้เราจะเอาจำนวนที่เขาให้มา2จำนวน เพื่อแปลงให้อยู่ในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราต้องเอาจำนวน2จำนวนที่เขาให้ มาเป็นตัวช่วยในการหาร้อยละของเรานั่นเองนะคะ ร้านโชคดีมีรถยนต์120คัน เป็นรถยนต์สีแดง6คัน แปลว่ารถยนต์ทั้งหมดเนี่ย รถยนต์ทั้งหมดก็คือเท่าไหร่คะ รถยนต์ทั้งหมดคือ120คันนั่นเองใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นรถยนต์สีแดง6คัน เราก็จะมาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ ก็จะเปลี่ยน เราจะเริ่มเทียบจากจำนวนจริงที่โจทย์ให้มานะคะ ในบรรทัดที่1แล้วพอบรรทัดที่2เนี่ย เราจะเทียบให้ รถยนต์จริงเป็น1คัน เพื่อให้ได้ข้างหลังออกมาเป็นเศษส่วนนะคะ แล้วก็บรรทัดที่3คือ การเทียบให้รถยนต์มี100คัน เพื่อจะได้เทียบให้เป็น จำนวนจริงๆกับ100นั่นเองนะคะ ก็คือเทียบให้เป็นร้อยละ หรือเทียบให้เป็นเปอร์เซ็นต์ให้ได้นั่นเองนะคะ วิธีทำของเราก็จะเป็นถ้ามีรถยนต์นะคะ ครูขอไม่เขียนชื่อร้านนะคะ ถ้ามีรถยนต์120คันนะคะ จะเป็นรถสีแดงกี่คันคะ จากโจทย์บอกมาแล้วนะคะ จะเป็นรถยนต์สีแดง6คันนั่นเองนะคะ จะเป็นรถยนต์สีแดง6คันนะคะ 6คันนะคะ ต่อไปนะคะ บรรทัดที่2ค่ะ ข้อความเดิม ครูลืมเขียนคำว่าทั้งหมดใช่ไหมคะ ครูลืมเขียนว่าถ้ามีรถยนต์ทั้งหมดใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรนะคะ อันนั้นเราเอาไว้สรุปในตอนท้ายก็ได้นะคะ ถ้ามีรถยนต์ บรรทัดที่2ข้างหน้าให้เป็น1เสมอนะคะ 1คัน จะเป็นรถยนต์สีแดง ข้างหลังของเรานะคะ จะเป็นรถยนต์สีแดง ตรงนี้นะคะจะต้องเป็นเศษส่วนนะคะ ซึ่งเศษส่วนก็คือมาจากเศษหลังส่วนหน้านะคะ หลังของเราคือ 6นะคะ และก็หน้าของเราคือ 120 นะคะ เศษหลังส่วนหน้าก็จะเป็นเศษ6ส่วน 120 คันนะคะ คัน ต่อไปนะคะ บรรทัดที่3 ถ้ามีรถยนต์ นักเรียนสังเกตนะคะ บรรทัดที่1นะคะ ครูบอกว่าถ้ามีรถยนต์ 120 คัน จะเป็นรถยนต์สีแดง 6 คัน อันเนี้ยครูเอาจำนวนตัวเลขจริงๆเนี่ยมาจากโจทย์นั่นเองนะคะ บรรทัดแรกก็คือเอาตัวเลขจริงจากโจทย์นะคะ บรรทัดที่2 ถ้ามีรถยนต์ 1 คัน เทียบต่อ 1 คันนั่นเองนะคะ จะเป็นรถยนต์สีแดงก็ออกมาเป็นเศษส่วนนะคะ บรรทัดที่3เนี่ยเราต้องตอบเป็นร้อยละใช่ไหมคะ เราต้องการคำตอบเป็นร้อยละเป็นเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่โจทย์ให้หาคำตอบออกมาให้อยู่ในรูปของร้อยละของเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราจะต้องเทียบกับ 100 เสมอนะคะ ดังนั้นบรรทัดที่3ก็จะเป็นถ้ามีรถยนต์ 100 คันนั่นเองค่ะ ถ้ามีรถยนต์ 100 คันนะคะ จะเป็นรถยนต์สีแดง ข้างหน้าเป็น 100 ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 100 นะคะ เป็น 100 นะคะ คูณกับเศษส่วนคือเศษ 6 ส่วน 120 นะคะ เท่ากับ แล้วก็หาคำตอบออกมานะคะ หาคำตอบออกมา 100 คูณด้วย 6 นะคะ หารด้วย 120 อันนี้เด็กๆจะตัดทอนเลยก็ได้นะคะ ตัดทอน อาจจะตัดทอนกี่ครั้งดีอะ หรือว่าจะคูณก่อนก็จะดีนะคะ เพราะว่าเราจะได้ ง่ายต่อการหาคำตอบนะ ถ้าคูณเลยก็จะเป็น 100 คูณกับ 6 นะคะ ก็จะได้เป็น 600 นะ 600 ส่วนด้วย 120 นะคะ คัน เศษ 600 ส่วน 120 นะคะ ก็คือ เอาง่ายๆ เขามี0เหมือนกัน 2 ตัวใช่ไหมคะ 0 2 ตัวนี้ ก็คือหารด้วยแม่ 10 นั่นเอง ถ้าครูใช้ 10 หารทั้งตัวบนตัวล่างก็จะเหลือเป็นเศษ 60 ส่วน 12 ใช่ไหมคะ ทีนี้เศษ 60 ส่วน 12 เนี่ย ก็คือใช้แม่ 12 ในการหานะคะ 12 1 เป็น 12 12 5 เป็น 60 นะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือ 5 คัน แปลว่าถ้ามีรถยนต์ 100 คัน จะเป็นรถยนต์สีแดง 5 คัน นั่นแปลว่าเราสามารถตอบได้แล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ ดังนั้นนะคะ แล้วก็ใช้ข้อความจากโจทย์นะคะ ดังนั้นเป็นรถยนต์ สีแดง ร้อยละ นี่ไงคะ เราเทียบกับ 100 แล้วใช่ไหมคะ เราเทียบกับ 100 แล้วนะ เราเทียบกับ 100 แล้ว เราได้เป็นรถยนต์สีแดง 5 คันใช่ไหมคะ ก็แปลว่า เป็นรถยนต์สีแดงร้อยละเท่าไหร่คะเด็กๆ คำตอบสุดท้ายคืออยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือร้อยละ 5 นั่นเองนะคะ ร้อยละเท่าใดของรถยนต์ทั้งหมดใช่ไหมคะ ร้อยละเท่าใดของรถยนต์ทั้งหมดใช่ไหมคะ ร้อยละเท่าใดของรถยนต์ทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นร้อยละ 5 ของ รถยนต์ทั้งหมด ตอบ เนื่องจากว่าข้อนี้นะคะ เขาถามแค่ว่าเป็นรถยนต์สีแดงร้อยละเท่าใดของรถยนต์ทั้งหมดนะคะ ซึ่งเขาก็กำหนดสีแดงมาให้แล้ว ดังนั้นเราจบแค่1ขั้นตอนนะคะ เราไม่ต้องหา2ขั้นตอนนะคะ เป็นรถยนต์ สีแดงร้อยละ 5 ของรถยนต์ทั้งหมดนะคะ เป็นอันจบข้อนี้นะคะ จบข้อนี้ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะ ซึ่งข้อ2ที่ครูให้เนี่ย ตัวอย่างของครูนะคะ จะมีความคล้ายคลึงกับในใบงานของพวกเรานะคะ ก็คือมีความคล้ายกันกับใบงานหน้า31นะคะ ที่เด็กๆนะคะจะต้องหาคำตอบออกมานะคะ โดยโจทย์ของครูนะคะ ก็มีอยู่ว่า กุ๊กไก่ลงแข่งหมากรุกทั้งหมด 25 ครั้งนะคะ ชนะ 19 ครั้ง การลงแข่งหมากรุกของกุ๊กไก่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนครั้งทั้งหมด ครูพลาดตรงโจทย์ไปนะคะ ครูต้องบอกว่าการลงแข่งหมากรุก ต้องบอกว่าการชนะนะคะ ไม่ใช่การลงแข่งนะคะ เป็นการชนะหมากรุกของกุ๊กไก่นะคะ การชนะหมากรุกของกุ๊กไก่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนครั้งทั้งหมดนะคะ อันนี้จึงจะใช่นะคะ กุ๊กไก่ลงแข่งหมากรุกทั้งหมด 25 ครั้งนะคะ ชนะ 19 ครั้งนะคะ สองตัวเลขนี้เราจะต้องนำมา เพื่อเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ เพื่อที่สุดท้ายเราจะได้ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ของจำนวนครั้งที่เขาชนะ นะคะ ซึ่งเขาชนะเนี่ยเขาก็บอกมาแล้วว่าชนะ 19 ครั้ง แต่โจทย์ถามว่า การชนะหมากรุกของกุ๊กไก่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนครั้งทั้งหมด แปลว่าเราจะต้องนำตัวเลขนั้นนะคะ มาเริ่มเทียบบัญญัติไตรยางศ์เป็นบรรทัดที่1นะคะ และบรรทัดที่2 ตัวเลขข้างหน้าจะเป็น1เสมอ ข้างหลังเป็นเศษส่วนเสมอนะคะ เศษส่วนเอามาจากเศษหลังส่วนหน้านะคะ แล้วก็บรรทัดที่3 เทียบกับ100นะคะ เพราะว่าเราต้องการคำตอบเป็นรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องเทียบกับ100นะคะ บรรทัดที่1นะคะ มาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ สมมุติข้อไอ้บรรทัดที่1นะคะ ก็จะเป็น ถ้า แข่งหมากรุกนะคะ ทั้งหมด 25 ครั้ง กุ๊กไก่ จะชนะ 19 ครั้งนะคะ จะชนะ 19 ครั้ง บรรทัดที่2นะคะ ถ้าแข่งหมากรุกนะคะ เราจะต้องเทียบให้เป็น1ครั้งแล้วนะคะ ถ้าแข่งหมากรุก ทั้งหมด1ครั้งนะคะ กุ๊กไก่ จะชนะเศษส่วนนะคะ ตรงนี้ เศษหลังส่วนหน้าหลังคือ 19 นะคะ หน้าคือ 25 นะคะ เศษหลังส่วนหน้าก็จะเป็นเศษ 19 ส่วน 25 นะคะ ครั้งนะคะ บรรทัดที่3นะคะ เทียบกับ 100 นั่นเองนะคะ เพราะเราต้องการคำตอบเป็นร้อยละเป็นเปอร์เซ็นต์บรรทัดที่3เราต้องเทียบกับ 100 นะคะ ถ้าแข่งหมากรุก ทั้งหมด สมมุติให้เป็น 100 นั่นเองนะคะ 100 ครั้งกุ๊กไก่ จะชนะ ตรงนี้ก็จะเป็น 100 คูณกับเศษส่วนนะคะ ก็คือเศษ 19 ส่วน 25 เด็กๆจะตัดทอนเลยหรือว่าจะคูณเลยแล้วค่อยหารทีหลังก็ได้นะคะ อันนี้สามารถตัดทอนได้เลยนะคะ เพราะว่ามีตัวเลขที่หารลงตัวได้เลยนะคะ ก็คือ 25 นะคะ กับ 100 นะคะ ด้วยแม่ 25 นั่นเองนะคะ 25 1 เป็น 25 นะคะ 25 4 เป็น 100 ตอนนี้ข้างล่างของครูเป็น 1 แล้วนะคะ ก็จะเป็น 19 อยู่ข้างบนคูณกับ 4 ใช่ไหมคะ 4 คูณ 19 นั่นเอง ส่วนด้วย 1 ข้างล่างนะคะ ส่วนด้วย 1 ข้างล่างเนาะ ใส่หน่วยทุกบรรทัดนะคะ คำตอบก็จะเป็น4คูณ19 นั่นเองนะคะ4คูณ19 ส่วน1เราไม่ต้องสนใจแล้วนะคะ เพราะว่าส่วน1สามารถล่องหนได้นะคะ การส่วนด้วย1คือการเป็นเจ้าของคนเดียวนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้นะคะ4 4 9 36 นะคะ 4 9 36 ใส่6ทด3ใส่6ทด3 4 1 4บวก3เป็น7นะคะ โอเคนะคะ นั่นหมายถึง การชนะนะคะ การชนะหมากรุกของกุ๊กไก่ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนครั้งทั้งหมด ตอนนี้เราเทียบให้เป็น100ครั้งแล้วนะคะ ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ได้แล้วคำตอบของเรา เมื่อเทียบกับ100แล้วได้76นั่นแปลว่า เราได้ 76% นั่นเองนะคะ เราก็มาสรุปนะคะทีนี้ ดังนั้น หรือนั่นคือก็ได้นะคะ ใช้คำไหนก็ได้นะคะ ดังนั้น เอาข้อความจากโจทย์นะคะมาเขียน การชนะหมากรุก ของกุ๊กไก่ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์คะเด็กๆคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย คำตอบที่เราได้คือ76ครั้ง เมื่อเทียบกับ100ใช่ไหมคะ นั่นแปลว่าคิดเป็น 76% นั่นเองค่ะ 76% ของ จำนวนครั้งทั้งหมดนะคะ ตอบนะคะ การชนะหมากรุกของกุ๊กไก่ คิดเป็น 76% ของจำนวน ครั้งทั้งหมดนะคะ โอเคค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ สำหรับตัวอย่างที่ครูให้ดูนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทบทวนขั้นตอนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะเริ่มดูจากโจทย์ที่เขากำหนดมาให้นะคะ จำนวน2จำนวนที่โจทย์ให้มานะคะ แล้วก็สังเกตว่าในข้อนั้น เขาถามในสิ่งที่เขากำหนดมาให้เลยหรือเปล่านะคะ เช่นข้อนี้ เขากำหนดมาให้ว่ารถยนต์มีทั้งหมด 120 คัน เป็นสีแดง 6 คันนะคะ เขากำหนดแค่ 2 อย่างนี้ ตอนสุดท้ายเขาถามว่าเป็นรถยนต์สีแดงร้อยละเท่าใดของรถยนต์ทั้งหมด เราก็เลยสามารถเอาตัวเลขนั้นนะคะ มาเทียบทีละ step นะคะ step ที่ 1 เทียบกันเอง step ที่ 2 เทียบให้เป็น 1 คัน step ที่ 3 เทียบให้เป็น 100 คันนะคะ แล้วเราก็จะได้คำตอบออกมา แต่ถ้าเกิดว่าในข้อนี้นะคะ เขาไม่ได้ถามหาว่า รถยนต์สีแดงคิดเป็นร้อยละเท่าใดอย่างเดียวนะคะ เขาดันถามอีกว่า รถยนต์ส่วนที่เหลือ คิดเป็นร้อยละเท่าใดของจำนวนรถยนต์ทั้งหมด อันนั้นอะแปลว่า มันมีคำว่าส่วนที่เหลือใช่ไหมคะ เราก็จะต้องนำมา ลบ นะคะนำร้อยละที่เราหาได้เนี่ย ไปหักออก จาก 100 นะคะ เพราะว่าสิ่งของทั้งหมดคือการเทียบให้เป็น 100% นั่นเองนะคะ ก็เอารถยนต์ 100% หักออกด้วยรถยนต์สีแดง 5% นะคะ แปลว่ารถยนต์สีที่เหลือนะคะ ก็จะคิดเป็นร้อยละ 95% ของรถยนต์ทั้งหมดนั่นเองนะคะ แต่ว่าโจทย์เขาในข้อนี้เขาไม่ได้ถาม ครูก็เลยไม่ได้ทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปคาบต่อไปนะคะ ครูจะทำให้ดูนะคะ อันนี้ครูทำให้ดูเท่านี้เพื่อไม่ให้นักเรียนสับสนกับใบงานของนักเรียนนะคะ เพราะว่าใบงานเขาให้หาแค่1ขั้นตอนนะคะ ก็คือหาตามที่โจทย์กำหนดเลยนะคะ ต่อไปมาดูข้อ2นะคะ กุ๊กไก่ลงแข่งหมากรุกทั้งหมด 25 ครั้งชนะ 19 ครั้ง กำหนดมาให้ว่าแข่งทั้งหมดกี่ครั้ง แล้วก็ชนะทั้งหมดกี่ครั้งใช่ไหมคะ แล้วโจทย์ก็ถามหาว่าการชนะหมากรุกของกุ๊กไก่เนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เราก็เลยจบ แค่ตรงที่ว่า 100 ครั้ง ถ้าเทียบเป็น 100 ครั้งแล้วเขาชนะที่ 76 ครั้งใช่ไหมคะ แต่ถ้าโจทย์ถามต่ออีกว่าการชนะหมากรุกของกุ๊กไก่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนครั้งทั้งหมด และ การแพ้ หมากรุกคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยแปลว่านักเรียนจะต้องมาหาด้วยว่า ชนะไปแล้ว 76% เนี่ย แล้วแพ้คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ แปลว่า จำนวนครั้งทั้งหมดตอนนี้เราก็เทียบให้เป็น 100% แล้ว ก็คือเราชนะไป 76% แล้วแพ้ล่ะ ก็คือเอา 100% นะหักออกด้วย 76% เราก็จะได้เป็นจำนวนครั้งที่แพ้ที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ ก็คือ 24% นะคะ 100 ลบ 76 เท่ากับ 24 นั่นเอง แต่โจทย์เขายังไม่ได้ให้หาถึงขั้นนั้นนะคะ เราก็หาแค่ตามที่โจทย์เขากำหนดนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะให้พวกเรานะคะ ให้เด็กๆนะคะ ไปทำใบงานนะคะ ใบงานของเรานะคะ ครูมอบหมายให้เด็กๆทำใบงาน2หน้านะคะ ก็คือหน้า 30 และหน้า 31 นะคะ โดยสามารถ ศึกษาตัวอย่างที่ครูให้ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ โอเคนะคะ หากไม่เข้าใจก็อยากจะให้นักเรียนลองศึกษาวิธีหลายๆรอบนะคะ หรือว่าอาจจะปรึกษาคนที่รู้ขั้นตอนวิธีการทำนะคะ อย่างเช่นถ้ามีพี่อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะทักมาถามครูก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการสอนครั้งนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ